สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามบ่ายๆ ครับพี่น้อง อยู่กันแถวหลังตลาดนะครับ ใกล้ๆ กับสถานีรถไฟศรีสะเกษครับ มื้อนี้มากับบรรยากาศนอกพื้นที่นะครับ โอ้ เสื่อสาดหมอน มากมายหลากหลายครับ เสื่อน้ำมัน พาหมอแคนน้อยครับ มาหาเบิ่งแคนครับ นี่ครับ ให้หมอแคนมืออาชีพครับ พามาเลือก พามาเบิ่งนะครับ โอ้ มากมายหลากหลายครับ การค้าการขายกลับมาคึกคักนะครับ ที่หลังสถานีรถไฟศรีสะเกษเฮานะครับ แคนครับ แคนลายงามครับ เอามืออาชีพครับ คุณพ่อมาเลือก มาเลือกแคนให้กับหมอแคนน้อย
เดี๋ยวเอาเชือกตัดให้ เอาไป
ลองเสียงกันก่อนนะครับ โอ้ คุณแม่หมอแคนตัวครับ คุณพ่อหมอแคนก็ยืนอยู่ข้างนอก สินออกแล้วครับ
แล้วต่อเนาะเก่งก็แม่ยุ่งเด้
เดี๋ยวตัวนี้เราไปตากแดดอัดมาอีก
อ่า
ถ้าตากแดดจักให้มันร้อนแล้วก็เอาไม้เหน็บมันพาวแห้ง
อืมอืม เอามาลองให้แม่ครูต่อ ให้ลุงนั้นลองเป่าหมู่ค่อยบ่ฮู้
มันต้อง
ลองเป่าสุโตนั้น
แต่ที่มีตัวนี้ได้ใหญ่กว่าหมู่
เออ เบิ่งเบิ่งเอาก่อน
มันเสียเสียงมัน
ได้อยู่ดอกมือเราใหญ่อยู่
เออมันต้องตากสักหน่อยนึงเพราะว่ามันเก็บไว้นานทีนี้มันก็ คล้ายๆว่าลิ้นมันยังไม่ ดีมัน
ต้องเลือกก่อนเด้อ โอเคเอ้ย
เลือกเบิ่งเลือกเบิ่งเลือกเป่าครับ
ครับ
ฟังเด้อเสียงตัวใดใหญ่ตัวใดน้อยหมู่เจ้าต้องฟังเสียง
เอาเจษฎาไงส่งอยู่เรื่อย ฮะ
ตอนแม่ชิมดีเออ เออของเฮก็เป็นไง
ตัวนี้นะ
เออโตเกะฮะเอาลุงที่
ตัวนี้นะ
แคนโตเก เออแคนโตเก
ให้ลุงทิมาซอยเลือกครับ เสียง
ฮัลโหล ก็ส่งมาอยู่อาเจ้ส่งมาอยู่ประจำเลยไม่รู้จากร้านเลย
โทนเสียงครับฟังโทนเสียงพี่น้อง
เราสั่งกันอยู่นะ
เออส่งมาแล้วโอ้ยเจษฎาพานิชเนี่ยเขารู้หมดละ SN1 มันรู้ โอ้ยส่งมาจนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วยังมาถามอยู่
ตัวนี้แหละเนาะ
อืมอืม
ไหนล่ะ
ฟังเสียงไหมฟังเสียงมือ
ลงมาอย่างไร
อะไรนะ ว่าที่หมอแคนครับ
เอาตัวนี้นะ
ครับผม
น้ำมันบ่มีเลือดเนาะ
บ่มีเรื่องมันเสียง
ขอบคุณเฒ่าแก่ใจดีครับจาก ร้านเจษฎาพานิชครับ อยู่ หลังสถานีรถไฟครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับนี่ หมอแคนนะครับ ให้เพิ่นได้เริ่มต้นครับ นี่คือ แคนนะครับที่ จะไปฝึก เป่านะครับ จนเป็นมืออาชีพพุ่นละ นี่คืออาจารย์ครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ
เอาอีกแล้ว
ล่ำลาด้วยเสียงแคนจาก หนุ่มบาสแคนลายครับผม ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดอุทุมพรพิสัยครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นำแน่เด้อครับ ช่องบุญหลายสายยาวครับ